ค่ะสวัสดีค่ะร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้ Honda Civic ค่ะ มาเปลี่ยนจอ Android นะคะ ตัวนี้จะมีพร้อม control พวงมาลัยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Canvas นะคะ ปิดเบาะหน้ากากใส่จอ Android ให้ทำงานเรียบร้อยค่ะ ทำงานเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะคะ ผ่าน Wi-Fi ได้นะคะ ก็สามารถลงทะเบียน Netflix ได้นะคะ แล้วก็ YouTube ได้ปกติเลยนะคะ แผนที่ก็ Google Map นะคะ สนใจติดเครื่องเสียงรุ่นไหนก็ตามสามารถติดต่อแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางได้ทุกวันค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ